ครับกับสวัสดีนะครับพ่อแต้มมื้อนี้ปีใหม่ครับอยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อแต้ม
ครับผมครับผมครับผมปีใหม่สวัสดีปีใหม่เด้อครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับให้ย่อๆยิงๆให้ร่ำๆรวยๆ
ครับรอบที่แล้วเป็นไงพ่อแต้มเรียกเล่าเพราะว่าบ่ได้มาตาม
เข้าตัวครับเจ็ดศูนย์เข้าตรงๆ
โอ้เจ็ดศูนย์เขาตรง
เอาสวัสดีที่
แม่นครับ
ทุกคนครับผม
เรียกว่าแต้มคัน
ๆเอา
มื้อนี้ได้เดินทางมาฮอดบ้าน
เข้าก็คือเข้าตรงๆคันบ่เข้าก็
ครับ
แล้วมาตามแนวทางของ
คือบ่เข้าไปเลย
ครับพี่น้องเอฟ
พ่อแต้ม
ซี นี่พ่อแต้มส่ง
แนวทางลาวพัฒนา
ผลงานรอบที่แล้วมาให้เบิ่งแล้วครับกับผลหวยลาวนะครับพี่น้อง
ลาวพัฒนาวัน
เอฟ ซี เฮามาเบิ่งซะก่อนเนาะครับเนาะ
ออกวันพุธ เรียกวันพุธวันพุธที่สาม
เอาเบิ่งผลหวยลาวออกก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับผลหวยลาวพัฒนา
กำลังจะต้องไปเบิ่งแนวทางกัน
วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกหกเลขที่ออก ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าห้านะครับเลขล่างออกเจ็ดศูนย์เขาเจ็ดศูนย์ที่พ่อแต้ม
แม่น
เอาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งว่าเด้อผลงานของพ่อแต้มนะครับมาแล้วนะครับ รอบที่แล้วนะครับบ่ได้มาตามโอ้ยเสียดายค่ายากงาน เขาเต็มเต็มนะครับเจ็ดศูนย์นะครับเลขวิ่งนะครับวิ่งรูดเจ็ด กับสองนะครับเขาเต็มเต็มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามาตามกันต่อรอบใหม่นะครับ รอบประจำงวดวันที่สาม เรียกว่าวันที่สามนี่พ่อแต้ม
บ่
ครับรอบนี้
ได้ออกวัน
ทางนั่นรายงานมาแล้วว่าออกวันพุธที่สามเลื่อน
วันพุธที่ วันวัน วันพุธที่สาม
เอาแสดงว่าอาทิตย์นี้ออกสองงวดหนึ่งว่ะ
เพราะว่าวันที่หนึ่งวันหยุดปีใหม่คือกันครับ
โอ้
ลาว ฟังลาวก็หยุดคือกันพี่น้องบ้านไกลเคียงเฮา เอามาตามต่อกันรอบใหม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาพอเพียรเบิ่งไป
ผู้มักใส่นา
เอาพี่น้อง เอฟ ซี มาตามกันนะครับรอบใหม่นะครับ ศักราชใหม่ เริ่มต้นใหม่
เอางวดแรกของของปีเนาะ
ครับผม ครับอยู่ใกล้วัดจักหน่อยเด้อครับเด้อ
วันพุธที่สาม
มีเสียงพระเทศน์เข้ามานะครับ ใกล้เฮือนงาน
เวลาบ่เอาวานไปกินยาบ่ เที่ยงละ โอ้ แสดงว่าดวงดีตัวที่มาขอกรรม ขอกรรมบ่แม่นบ่ ขอกรรม
แปลว่าเด็กของพ่อแต้มนี่เขาเทิงไทยเทิงลาวแม่นบ่รอบที่แล้ว
เนี่ย
เด็กวิ่งก็แม่นมาแปดกับเก้าเนาะรัฐบาลไทย
อืม โอ้ เติมมึก <laughs> ไฟเติมมึกเอา
บ่แม่นเสียงเพลงเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เสียงพระเพิ่นให้ศีลให้ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาจักหน่อยครับ
บ่เป็นหยังเนาะ เสียงแบบนี้บ่เป็นหยัง
ครับวิ่งบนล่างนะครับวิ่งลูดบนล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ไผหลุดเก้าได้เงินเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เรียกเล่ารอบบันพุธ เก้ากับสี่
นี่คือหลักเก่า แต่ว่าเน้นหลักเก่าแล้วแต่ว่าหลักสี่เขาก็กันไว้นำ เรื่องคือตัวเด่นบ่มากก็มีเด็กเล่านี่เอาแน่บ่ได้
ครับ
เชียงนาทีละ เก้านี่ถามาบน
ครับ ถ้ามามาบนบ่พ่อแต้ม
บ่ถ้าถ้ามันมาบนมันจะเป็นตัวนี้
อ๋อ เก้าสองกับเก้าสาม
เนี่ย แต่ว่าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ เอฟ ซี มาเก่านำก็ได้
ครับ
ครับเนาะ
เอาว่ายังไงหลุดเก้าแล้วเนาะเพื่อความมั่นใจของพี่น้อง เอฟ ซี
เอาหลุดเก่าบ่บ่เสียเงินนะ
ครับ ส่วนมากจะมาตรงๆบ่พ่อแต้ม
แม่นเรียกผมกับเขาคือเขาตรงๆถ้าบ่เขาก็คือบ่เขาเลย
ครับ พี่น้องเอฟซี
ครับ แค่นี้
เอาพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับ ครับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับ งวดประจำวันที่ สาม นะครับ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับสิลงทพศอยู่เลยครับบนล่างวิ่งรูดเก้ากับสี่
ห้วยเรื่องเสียงของพศ
นะครับ
ใส่เดือน
ครับเอาบ่เป็นหยังหรอกพ่อแต้มเข้าใจนะครับบรรยายไว้อยู่
อืม
บนล่างวิ่งรูด สี่ กับ เก้า นะครับ เด่นที่เก้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับพ่อแต้มเน้นให้สองหางนะครับ จับคู่นะครับมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามครับ หลักสี่นะครับ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอารอบนี้ก็ขอให้โชคมันคือเก่าหลังปีใหม่ไปเราเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นปีใหม่บาดนี้อิหยังก็ไม่ใหม่ตัวเลขก็เข้าแท้แน่นอนนะครับ ของพ่อแต้มกันมาอย่างสุดๆแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาก็ให้พี่น้องเฮาดูไว้เป็นแนวทางนะครับ เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับคันบ่มักก็ผ่านได้นะครับ
ครับ
ครับครับขอขอบคุณขอบคุณครับพ่อแต้มครับ
ครับผมครับผม
นำเสนอแนวทางลาวพัฒนาให้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี เฮา
โศกกันมันกัน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับปล่อยไปกันจังหน่อยเอารถให้พ่อเพชรเว้าเลยก่อนครับเอาเสียงพ่อเพชรนำก่อน
เอ้าบ่ได้อ่านเด้เอาเลย
บ่
ที่อ่านบ่ได้อ่านได้แปดนาทีแล้ว
อ๋อ
เอาอ่านเลย
มันไปสรุปว่าดี
บ่